ก้องห้วยไร่เป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รักของแฟนเพลงชาวอีสานและคนไทยทั่วประเทศ ด้วยเอกลักษณ์ในการร้องเพลงและการแสดงที่เป็นธรรมชาติ เข้าถึงง่ายและมีอารมณ์ขัน ข้อมูลส่วนตัว ชื่อจริงนามสกุลจริง นายอัครเดช ยอดจำปา ชื่อเล่นก้อง แต่เดิมใช้ชื่อในวงการว่าก้องห้วยไร่ วันเกิด สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ชีวิตครอบครัว ก้องห้วยไร่เกิดและเติบโตที่บ้านห้วยไร่ ตำบลวานนอนนิวาส อำเภอวานนอนนิวาส จังหวัดสกลนคร จึงเป็นที่มาของชื่อในวงการ ชีวิตคู่สมรสกับศิลปินสาว เบลคณิษฐาเบ้าหล่อเพชร ปัจจุบันทั้งคู่มีบุตรธิดาด้วยกัน และใช้ชีวิตครอบครัวที่เรียบง่ายและอบอุ่น การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยไร่ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนวานอนนิวาส ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ผลงานแรกที่สร้างชื่อ ผลงานเพลงแรกที่ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางคือ เพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ซึ่งปล่อยออกมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพลงนี้โด่งดังอย่างรวดเร็ว ด้วยเนื้อหาและทำนองที่ซื่อตรง ตามแบบฉบับลูกทุ่งอีสาน ทำให้ชื่อของก้องห้วยไร่ กลายเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินเพลงฮิตติดลมบนตั้งแต่นั้นมา